เรียนท่านผู้เชี่ยวชาญ ท่านคณะกรรมการ และผู้เข้าร่วมประชุมวิชาการประมงประจำปี 2566 ทุกท่าน ดิฉันนางสาวเบญจลักษณ์ พายโถ นักวิชาการประมงชำนาญการ ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดสุพรรณบุรี กองวิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืด ขอนำเสนอผลงานวิชาการเรื่อง การตรวจสอบความใช้ได้ของวิธีทดสอบยาปฏิชีวนะออกโซลินิกแอซิด กลุ่มเตตร้าซัยคลิน และคลอแรมฟินิคอล เพื่อพัฒนาห้องปฏิบัติการตรวจวิเคราะห์สารตกค้างในสัตว์น้ำศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดสุพรรณบุรี เข้าสู่ระบบมาตรฐาน ISO 17025:2017 เนื่องจากห้องปฏิบัติการตรวจวิเคราะห์สารตกค้างในสัตว์น้ำศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดสุพรรณบุรี ได้รับมอบหมายให้ตรวจวิเคราะห์สารตกค้างในสัตว์น้ำตามโครงการยกระดับคุณภาพมาตรฐานสินค้าเกษตร ห้องปฏิบัติการจำเป็นต้องมีการพัฒนาศักยภาพ การตรวจวิเคราะห์ให้มีความถูกต้อง แม่นยำ สอดคล้องตามมาตรฐานสากล โดยมาตรฐาน ISO 17025:2017 เป็นมาตรฐานที่ช่วยให้ห้องปฏิบัติการมีความได้เปรียบในการแข่งขัน สร้างความเชื่อมั่นว่าผลการทดสอบของห้องปฏิบัติการมีความถูกต้องตามหลักวิชาการ การตรวจสอบความใช้ได้ของวิธีเป็นกระบวนการหนึ่งเพื่อยืนยันความถูกต้องและความเหมาะสมของวิธีที่จะนำมาใช้ เพื่อพัฒนาห้องปฏิบัติการให้เข้าสู่มาตรฐาน ผลการวิเคราะห์ดังกล่าวจะนำมาใช้ในการตรวจสอบการปนเปื้อนของยาปฏิชีวนะ ในผลผลิตจากเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการ ซึ่งจะสะท้อนให้เห็นถึงคุณภาพและความปลอดภัยของอาหาร วัตถุประสงค์ของการศึกษา เพื่อตรวจสอบความใช้ได้ของวิธีสำหรับรายการวิเคราะห์ยาปฏิชีวนะชนิดออกโซลินิกแอซิด กลุ่มเตตร้าซัยคลิน และคลอแรมฟินิคอล เพื่อยืนยันหรือพิสูจน์วิธีวิเคราะห์นั้นๆ ว่ามีความเหมาะสมตามเงื่อนไขที่กำหนด และนำผลการตรวจสอบความใช้ได้ของวิธีไปใช้ในการรับรองมาตรฐาน ISO 17025:2017 วิธีการดำเนินการจะทำการตรวจสอบความใช้ได้ของวิธี วิเคราะห์ออกโซลินิกแอซิด กลุ่มเตตร้าซัยคลิน และคลอแรมฟินิคอล ตามแนวทางของยูโรเคมไกด์ 2014 ในตัวอย่างเนื้อปลาและเนื้อกุ้ง โดยทดสอบคุณลักษณะเฉพาะ ดังนี้ 1. ความเฉพาะเจาะจง 2. พิสัยหรือช่วงของการทดสอบและความเป็นเส้นตรง 3. ความแม่น 4. ความเที่ยง 5. ขีดจำกัดของการตรวจพบ 6. ขีดจำกัดของการตรวจพบเชิงปริมาณ และ 7. ความทนของวิธี ผลของการตรวจสอบความใช้ได้ของวิธีพบว่า วิธีวิเคราะห์ออกโซลินิกแอซิดมีพิสัยหรือช่วงของการทดสอบ 0.010 ถึง 0.400 ไมโครกรัมต่อกรัม ขีดจำกัดของการตรวจพบเชิงปริมาณ 0.010 ไมโครกรัมต่อกรัม วิธีวิเคราะห์กลุ่มเตตร้าซัยคลินมีพิสัยหรือช่วงของการทดสอบ 0.050 ถึง 1.600 ไมโครกรัมต่อกรัม ขีดจำกัดของการตรวจพบเชิงปริมาณ 0.050 ไมโครกรัมต่อกรัม วิธีวิเคราะห์คลอแรมฟินิคอลมีพิสัยหรือช่วงของการทดสอบ 0.025 ถึง 2.000 นาโนกรัมต่อกรัม ขีดจำกัดของการตรวจพบเชิงปริมาณ 0.040 นาโนกรัมต่อกรัม ซึ่งคุณลักษณะเฉพาะอื่น ๆ ที่ทดสอบอยู่ในช่วงเกณฑ์การยอมรับ แสดงให้เห็นว่าวิธีการวิเคราะห์ออกโซลินิกแอซิดกลุ่มเตตร้าซัยคลินและคลอแรมฟินิคอลที่ห้องปฏิบัติการตรวจวิเคราะห์สารตกค้างในสัตว์น้ำศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดสุพรรณบุรีเลือกใช้ มีความถูกต้องแม่นยำเหมาะสมที่จะใช้ทดสอบยาปฏิชีวนะตกค้างในสัตว์น้ำ ผลสำเร็จจากการตรวจสอบความใช้ได้ของวิธีทำให้ห้องปฏิบัติการมีความพร้อมในการขอรับรองความสามารถตามมาตรฐาน ISO 17025:2017 และห้องปฏิบัติการตรวจวิเคราะห์สารตกค้างในสัตว์น้ำศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดสุพรรณบุรี ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นห้องปฏิบัติการที่ผ่านการรับรองความสามารถตามมาตรฐาน ISO 17025:2017 ของสำนักมาตรฐานห้องปฏิบัติการ กระทรวงสาธารณสุขตั้งแต่วันที่ 13 ธันวาคม 2562 และได้รับการรับรองต่อเนื่องจนถึงปัจจุบัน สุดท้ายนี้ขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ห้องปฏิบัติการตรวจวิเคราะห์สารตกค้างในสัตว์น้ำ ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดสุพรรณบุรีทุกท่าน ที่ช่วยให้การศึกษาครั้งนี้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี ขอบคุณค่ะ